สำหรับท่านที่ซื้อเตาปิ้งย่างไฟฟ้านะครับ และต้องการต่อสายให้เป็นปลั๊กเสียบแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูคลิปนี้นะครับ เดิมทีนะครับ เตาตัวนี้เนี่ยให้มาเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ปลายสายก็จะเป็นลักษณะเดี๋ยวกล้องไม่ซูมนะแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับ อ่านี่วางกับพื้นแล้วกันนะ นี่นะครับ ก็จะให้มาเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เนี่ยเขาดีไซน์มาเพื่อการต่อกับเบรกเกอร์นะครับ นั้นนะท่านที่มีเบรกเกอร์เนี่ยจะใช้ได้ได้ง่ายนะฮะก็คือแหย่เข้าไปแล้วก็ขันน็อตให้ได้ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ขันใช้ได้เลยนะครับ อันนี้คล้องก็ใช้ได้เลยนะครับ ฝั่งนี้เป็นบวกลบสายดินนะครับ บวกลบสายดินนะครับ ถ้าในเคสที่ต้องการดัดแปลงนะครับ อย่างเช่นเครื่องนี้เครื่องนี้นะครับ ก็คือผมจะตัดออกนะครับ ทำการตัดออกนะครับ ท่านต้องจำสีสายเอาไว้ด้วยนะครับ สีของสายแต่ละตัวนะครับ ส่วนใหญ่เตาสายดินจะเป็นสีเทานะครับ สีเทานะครับ อย่างอื่นไม่สนใจสีนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีเทาตัวเดียวนะครับ ก็ เป็นลักษณะนี้นะครับเดี๋ยวดึงออกมาให้ดูนี่นะครับ ใช้ปลั๊กไฟอย่างดีนะครับอ่าอันนี้คือสายดินนะครับ ตรงกลางนี่คือสายดินคือตัวนี้ นะครับ ตัดออกแล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวนี้นะครับ นะครับ ที่เหลือก็เป็นบวกลบนะครับ บวกลบนะครับนี่นะครับ อ่าก็ทำการดัดแปลงเรียบร้อยนะครับ แบบนี้นะครับพันสายไฟให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้แนะนำนิดนึงครับ ต้องใช้อย่างดีเท่านั้นนะครับ อย่างดีเท่านั้นนะครับ เพราะไฟแรงไฟแรงมากนะครับ สี่พันแปดร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้นะครับ ท่านต้องใช้อย่างดีเลยแบบนี้นะครับ นะครับ ทนความร้อนสูงนะครับ โอเค เดี๋ยวมาเทสกันดูนะครับ นี่นะครับ อ่าผมจะเสียบไฟจริงนะครับ แบบนี้ อ่าเสียบไปแล้วนะครับ แล้วก็ลองเปิด นะครับ ลองเปิดความร้อนดูนะครับ หมุนไปนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ ไฟติดแล้วครับนี่นะฮะ นะครับ แล้วก็ลองเช็คความร้อนนะครับ ก็เริ่มร้อนแล้วฮะ นะครับ โอเคขออนุญาตปิดนะครับ มาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับ ไฟตรงนี้นะครับ นะครับ ผมลองเปิดนะฮะ อ่ะติดแล้วนะครับนี่นะครับ นี่ครับก็ อ่าร้อนแล้วนะครับ เริ่มร้อนแล้วขออนุญาตปิดก่อนนะครับ โอเคนะครับสำหรับท่านที่มีคำถามว่าเอ๊ะซื้อเตาไปทำไมได้สายมาแบบนี้นะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ก็คือเตาตัวนี้ เขาดีไซน์มาแบบนี้เลยนะครับ ก็คือดีไซน์มาเพื่อเบรกเกอร์ นะครับเบรกเกอร์นะครับเพื่อเบรกเกอร์ฉะนั้นเนี่ยปลายสายที่ได้มาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นะครับ บวกลบแล้วก็สายดินนะครับ บวกลบสายดินนะครับ ก็ทำการดัดแปลงอย่างที่ผมทำให้ดูนะครับ ถ้าต้องการใช้แบบปลั๊กไฟแบบนี้นะครับ ท่านต้องทำการดัดแปลงให้เรียบร้อยนะครับ สินค้าที่ใช้เนี่ยใช้ของธรรมดาไม่ได้นะครับ ต้องใช้อย่างดีนะครับตัวนี้ นะครับ ต้องใช้อย่างดีเลยนะครับ แน่นหนานะครับ เรียบร้อยแบบนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ท่านที่สนใจสินค้านะครับ เป็นเตาย่างไฟฟ้านะครับ รุ่นใหญ่นะครับ หรือรุ่นเล็กกว่านี้ก็มีนะครับ สอบถามสั่งซื้อได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า นะครับ สอง แปด หก สาม ศูนย์ แปด สาม นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สอง แปด หก สาม ศูนย์ แปด สาม นะครับ บอกว่าต้องการเตาปิ้งย่างไฟฟ้านะครับ ถ้าแบบหนึ่งฮีเตอร์ก็จะเป็นผ่าครึ่งของตัวนี้นะครับ จะอยู่แค่นี้ นะครับ คือหนึ่งฮีเตอร์นะครับ แต่ตัวนี้เป็นรุ่นใหญ่นะครับ ก็คือจะมีสองฮีเตอร์ติดกันนะครับ แบบนี้นะครับ เป็นรุ่นใหญ่เลยสำหรับมืออาชีพนะครับ มีขนาดใหญ่มากนะครับ ยาว หนึ่งร้อยสิบเซนติเมตรนะครับ กำลังไฟ สี่พันแปดร้อย วัตต์นะครับ สอบถามสั่งซื้อได้นะครับ แอดไลน์ได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง แปด หก สาม ศูนย์ แปด สาม นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับฝากรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ